สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องเด็กหญิงใบบัวใบเตยแฟมิลี่ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะภารกิจแรกวันนี้มาตัดหญ้าเนเปียให้ลูกนะคะ คงต้องใช้เครื่องทุ่นแรงในการตัดนะคะแล้วก็หอบขึ้นรถนะคะแบกขึ้นรถนะคะ ตอนนี้ให้พ่อควานเขา ตัดนะคะใช้เครื่องตัดก่อนเลยนะคะ เราก็จะเป็นแผนก แบกนะคะขึ้นรถ มันจะลงมันจะลงมา ลงฝั่งเดียวกันใช่ไหม เวลาตัดนะ มันจะมันจะมาอยู่ฝั่งเดียว แล้วพ่อควานก็ จะ แบกขึ้นรถให้ เราขับรถมาใกล้จะถึงใบบัวแล้วนะคะ เอาหญ้ามาฝากลูกนะคะวันนี้ค่ะ
ลุกเลยวะ นอน
นอนเหรอ
นอนนะลุก
หนูเพิ่งนอนตื่นนะคะ
ลุก ยังยังรถตื่นเลย
เออได้ยินเสียงรถแม่ ใบบัวแม่มาแล้วใบบัว ใบบัวแม่มาจ๋ามาแล้วแม่จ๋ามาแล้ว
ลุกเลยเลยว่ามีอารมณ์เลย
เออเพิ่งนอนตื่นค่ะ แม่จ๋ามาแล้วค่ะ ใบบัว สวัสดีค่ะ แม่ไปตัดหญ้ามาลูกแม่ไปตัดหญ้ามา วันเพิ่งตื่นเหรอคะ ฮะ เด็กน้อยเพิ่งตื่นเหรอ เด็กน้อยเพิ่งนอนตื่นเหรอ อู้ อู้ อู้ดูเสียงขอเสียงหน่อยน้องเพิ่งนอนตื่นเหรอคะแม่ไปเกี่ยวหญ้าวันนี้ไปเกี่ยวหญ้ามาให้หนูฮะอันนี้ไปเกี่ยวหญ้ามาให้ใบบัว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งนอนตื่นเสื้อนอนแล้วเฮ้ย มาถึงแล้วค่ะมาถึงแล้ว
จะเก่าเลยนี่
เพิ่งนอนตื่นใช่ไหม เด็กตื่นสายฮะ เด็กน้อยทำไมนอนตื่นสายคะ นั่นแหละ เด็กน้อยทำไมนอนตื่นสายเดี๋ยวแม่จะเก็บขยะให้ยังไม่ได้เก็บขยะให้ลูกสาวเลย นี่ ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อนแล้ว ขอบคุณค่าก่อนลูกสาวแม่แล้วพ่อเอาให้หลานแล้วพ่อ เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะสวยๆกำลังเซอร์นอนค่ะสวัสดีค่ะ ขาค่อยพ้อยขาพ้อยขาสวยๆลูกอ่ะ
สวยเลยสวย
อ่ะพ้อยขาสวยๆหน่อย ทางนี้ทางนี้แม่จ๋าอยู่ทางนี้
นี่นี่สวย
ทางนี้ อ่าโอ้เพิ่งตื่นนอนนะคะแม่แม่
โอ้โห
เด็กอะไรนอนตื่นสายแท้ฮะ อืม แม่ก็จะเก็บขยะให้ลูกนะคะ เออภารกิจแรกของหนูน้อยก็คือไปตัดหญ้ามาให้ลูกสาวหลาโกนนะคะ น้องขวัญขออนุญาตเก็บกวาดทำความสะอาดก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบบัวด้วยนะคะตอนนี้ได้หญ้าอร่อยมาให้ลูกแล้ว นะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ